มีคนบอกเข้ามาเยอะมากเลยครับว่ากลัวไม่ทันนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ไม่ใช่วันสุดท้ายแล้วกันครับ เป็นวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายก็คือวันที่แปด เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจับเอาเป็น ตัดรายชื่อตัดรายชื่อก่อนหกโมงเย็นแล้วกันของวันพรุ่งนี้นะครับ เพื่อสองทุ่มเนี่ยจะได้จับฉลากกันนะครับ แล้วก็มาลุ้นผู้โชคดีกันนะ เป็นวันวันนี้ยังทันอยู่ก็สามารถไปสั่งกันได้เลยนะครับ ผม ผมจะตัดรายชื่อเป็นวันพรุ่งนี้แล้วกันขอย้ำว่าเป็นวันพรุ่งนี้ก่อนหกโมงเย็นนะครับ ก็วันที่สิบเป็นงานเนาะจัดที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ ก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดเวลาอะไรให้ทราบนะครับ แต่สถานที่ก็คือเมเจอร์รัชโยธิน ก็คาดว่างานน่าจะเริ่มเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเนี่ยครับประมาณมาย้ำกันอีกทีนะครับ ก็ ในวันที่สิบนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการตรวจ เอ ที เค นะครับ ก็จะเริ่มลงทะเบียนอาจจะตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยฮะ งานก็จะเริ่มสัก บ่ายโมงเนี่ยเดี๋ยวเริ่มแล้ว ก็ในงานเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเล่นเกม ถ่ายรูป มีมินิคอนเสิร์ตด้วยครับ ก็มาฟังเพลงกันก่อนที่จะดูหนังเนาะ แล้วก็เล่นเกมกันถ่ายรูปกันครับ ก็โอ้ยมี ของพิเศษอะไรในงานเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไปเจอกัน แล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้สองทุ่มผมจะมาไลฟ์สดใน ไอ จี ของผมนะครับ ตงตง underscore the star สิบสอง ก็จะจับฉลากกัน สามสิบ รางวัลนะ สามสิบ รางวัล ขอย้ำว่า สามสิบ รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง ก็คือว่าใครได้เป็นผู้โชคดีก็พาเพื่อนมาได้ หนึ่งคนก็สามารถเข้างานได้ครับ ก็ขอให้เป็น